ทักษะเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คือ ไม่ยอมแพ้ โลกนี้มีคอร์สนับไม่ถ้วน มีทักษะให้เรียนเต็มไปหมด แต่มีทักษะเดียวที่ถ้าคุณมี ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทักษะนั้นคือ การไม่ยอมแพ้ คนจำนวนมาก รู้มาก เรียนเยอะ แต่ไปไม่ถึงไหน ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะหยุดกลางทาง การไม่ยอมแพ้ไม่ใช่การดื้อทำแบบเดิม แต่มันคือการล้มแล้วเรียน พลาดแล้วปรับ เหนื่อยแล้วพัก แต่ไม่เลิก วันที่คุณไม่เห็นผล วันที่ไม่มีใครเชียร์ วันที่คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง ถ้าคุณยังทำต่อ แม้ช้าลงนิดหนึ่ง คุณก็กำลังชนะแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าเสมอ แต่เขาอยู่นานกว่า อดทนกว่า และไม่ออกจากเกม จำไว้นะ ชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะคุณเก่งที่สุด แต่มันเปลี่ยน เพราะคุณไม่ยอมแพ้ ถ้าวันนี้คุณยังลุกขึ้นทำต่อ ยังเรียนรู้ ยังพัฒนา ไม่ต้องสงสัยเลย คุณกำลังอยู่บนทักษะเดียวที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง และทักษะนั้น คุณกำลังฝึกมันอยู่ทุกวันแล้ว